หากเพื่อนๆกำลังมองหานิยายวายแนวสืบสวนสอบสวนค่ะ มีปมปริศนาก็ขอแนะนำเรื่องอาชญากรรมรักในม่านเมฆค่ะ คำโปรย เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเจียงถิงระหว่างเข้าปราบปรามแก๊งค้ายา ยักษ์ใหญ่ ณ เมืองกงโจวทำให้ลูกทีมหลายสิบนายถูกระเบิดจนเสียชีวิตทั้งทีม ตัวเขาเองก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด กลายเป็นเจ้าชายนิทรามานานถึงสามปีกว่า จะหนีจากขุมนรกนั้นมาได้ นึกไม่ถึงว่าเมื่อฟื้นจากอาการโคม่าได้ไม่นาน ยังไม่ทันได้กลับไปสะสางเรื่องราวที่กงโจก็เกิดคดีศพแช่แข็ง ขึ้นภายในสถานที่พักฟื้นของตนเอง จากเหตุการณ์นี้ทำให้เขาได้พบกับเหยียนเสีย รองสารวัตรแผนกสืบสวนอาชญากรรมแห่งเมืองเจี้ยนหนิง เส้นผมดำขลับตับกับผิวขาวซีด แม้จะนั่งอยู่บนรถเข็นก็ไม่อาจบดบังความงดงามแสนสง่าในสายตาของเยี่ยนเสียไปได้ เขาเพียงรู้สึกว่าเคยเจอบุคคลนี้ที่ไหนมาก่อน และทุกครั้งที่เกิดเรื่องจะต้องมีคนคนนี้เข้าไปพัวพันกับคดีที่เขารับผิดชอบอยู่เสมอ จากสงสัยจนต้องจับตามอง กลายเป็นความสนใจในตัวของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ
นิยายเรื่องนี้จัดตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Sense Book ผู้แต่งหัวช่างมีทั้งหมด หก เล่มจบนะคะ ตัวละครหลักของเรื่องก็จะมีเจียนถิงค่ะ จริงๆต้องเรียกว่าเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถมาก แต่ว่าดันไปแพ้ตัวผู้ร้ายแล้วก็ทำให้กลายเป็นนอนเป็นผักไปช่วงหนึ่งค่ะ ส่วนเหยียนเสียค่ะก็คือเป็นตำรวจที่มีความสามารถเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่านิสัยเขาจะค่อนข้างห่ำๆแบบมุทะลุ จะตรงกันข้ามกับเจียนถิงค่ะ ขึ้นต้นเรื่องมาค่ะ ก็ระเบิดตุ้มใหญ่เลยค่ะ กลุ่มควันเนี่ยคะคลุ้งกับพวกสะเก็ดระเบิดออกมานะคะ ทั้งเศษหินเศษไฟอะไรกระเด็นโครงสร้างรับน้ำหนักไม่ไหวเงี้ยค่ะ ก็เริ่มค่อยๆทยอยคลืนลงมาค่ะ ทีเนี้ยท่ามกลางเปลวเพลิงเนี่ยค่ะ ก็จะมีรถตำรวจเนี่ยก็กระพริบไฟอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็ส่งเสียงอึกกระทึกข้างๆแบบแวดล้อม แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดว่าเรียกกองบัญชาการ ขอกำลังเสริม ขอกำลังเสริม แล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่าหัวหน้าเจียงล่ะ หัวหน้าเจียงอยู่ไหน แย่แล้ว หัวหน้าเจียงพุ่งเข้าไปข้างใน เร็วเร็วเข้า ภาพตรงหน้าค่ะ มีความน่ากลัวไม่ต่างจากขุมนรกที่แบบบิดเบี้ยวเลยทีเดียวค่ะ อยู่ๆเสียงอึกกระทึกคึกโครมก็เหมือนมีใครมาปิดสวิตช์ค่ะ มือที่จับกำแพงเนี่ยถูกความร้อนลวกแสบเนี่ยแล้วก็เลือดไหลจากปลายนิ้วทั้งห้าก็ค่อยๆระเหยกลายเป็นไอค่ะ ก็กลายเป็นว่าเขาไม่ได้รับความเจ็บปวดใดๆเกิดขึ้น แล้วเรื่องราวความรู้สึกตรงนี้มันเหมือนเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาในฝันอยู่หลายครั้งมากๆ ตัวเขาเองก็ได้ยินแต่เสียงหอบหายใจของตัวเอง พยายามที่จะยกปืนน่ะมาเล็งไอ้ปีศาจที่ค่อยๆเยืองย่างออกมาจากทะเลเพลิงค่ะ แต่กระสุนเนี่ยก็ดังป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 ังทะลุร่างปีศาจเลยค่ะ พอเขาเนี่ยผ่อนมือลงค่ะ จนกระทั่งว่าปืนเนี่ยมันตกไปกระแทกพื้น ก็ได้ยินเสียงเบาๆว่าผมอยู่นี่ เหมือนกับเสียงงูพิษที่อยู่ด้านหลังแบบหัวเราะที่เย็นเยือกแล้วก็โน้มตัวเข้ามากระซิบข้างๆหู พังลูบแก้มของเขาอย่างแผ่วเบาค่ะ พูดว่าเจียงถิงผมอยู่ตรงนี้ ในฝันเนี่ยเจียงถิงก็พยายามที่จะหันกลับไปค่ะ แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นเงาสีดำนั้นได้ค่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นหรือเป็นเงาเนี่ยแหละ ก็พูดว่าไปลงนรกด้วยกันเถอะ ไปด้วยกันกับผม ทุกอย่างของคุณจบสิ้นแล้ว จบสิ้นไปตลอดกาล แล้วนั่นก็คือเป็นจิตสำนึกสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะได้ยินเสียงไซเรน ดับเพลิง รถตำรวจอะไรต่างๆค่ะ ค่อยวิ่งมากลืนกิน แผ่นดินก็ไหวแยกตัวออกไป มือปีศาจก็นับไม่ถ้วนก็ฉุดคร่า เอาร่างของเขาลงนรกไปค่ะ ทั้งเป็น จากนั้นก็มีการตัดฉากไปว่า สาม ปีให้หลังค่ะ ณ เมืองเจี้ยนหนิงนะคะ เจียนถิงก็ลืมตาตื่นขึ้นค่ะ อยู่ในห้องพักของผู้ป่วยนั่นเองค่ะ แล้วพวกพยาบาลก็คุยกันว่าวันนี้เตียง ห้าสามแปด เนี่ย จะออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะนะ เป็นเจ้าชายนิทรามาตั้งหลายปีไม่นึกเลยว่าจะฟื้น สงสัยว่า แต่ก็ไม่ได้ตอบนะคะว่าว่าอะไร แต่ก็มีคนบอกชุๆ อย่าพูดมาก กลับไปทำงานซะ ซึ่งณตอนนั้นค่ะ เจียงถิงก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับเสียงรอบข้างนะคะ เขาก็ยังรู้สึกสลึมสลือ แล้วก็นอนมองไปที่นอกหน้าต่างค่ะ สักพักหนึ่งก็มีหญิงสาวค่ะ เข้ามาทักทายว่าพี่เจียง ก็คือหยางเม่ยค่ะ เป็นผู้หญิงสวยคนนึงค่ะ ก็รู้จักกับเจียงถิงไว้ เพราะว่าเจียงถิงเคยช่วยเหลือเธอค่ะ แล้วเธอก็บอกกับว่าเนี่ยพี่เนี่ยหลับอยู่ก็เลยไม่ได้กวนเนี่ยเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว จอดรถพร้อมแล้วไปกันเถอะ สุดท้ายค่ะ เจียงถิงก็เลยออกจากโรงพยาบาลค่ะ ไปอยู่กับสาวน้อยเป็นการชั่วคราว แต่ในระหว่างนั้นค่ะ เขาก็พูดว่าจริงๆเขาก็ไม่อยากจะอยู่ด้วยนะ เพราะว่าก็รู้ใช่ไหมว่างานของเขามันอันตราย แล้วก็คนกลุ่มนั้นก็ยังคงตามล่าเขาอยู่ พวกนั้นน่ะคิดว่าเขาตายไปแล้ว แต่ถ้ารู้ว่ามีชีวิตอยู่เนี่ย แน่นอนเลยว่าเขาต้องมาไล่ล่า แล้วจะทำความเดือดร้อนให้กับหญิงสาวนั่นเอง แต่หญิงสาวก็บอกว่า พี่จะพูดอย่างนั้นได้ยังไง คือฉันน่ะเนี่ย ถ้าไม่มีพี่เนี่ยก็คงติดคุกอยู่ที่ไหนไปแล้ว ทุกวันนี้ที่มีได้ก็เพราะพี่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยพาเจียงถิงค่ะ ไปที่ร้านคาเฟ่ที่ตอนนี้เธอเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองค่ะ ตัวเจียงถิงเองเขาก็มีแผนค่ะ เขากล่าวไว้ว่าเดี๋ยวรอให้เขาเคลื่อนไหวได้เป็นปกติแล้วเนี่ย เขาจะกลับไปที่กงโจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แนะนำให้ตัวหยางเม่ยเนี่ยก็คือเก็บของให้เรียบร้อยแล้วไปซ่อนตัวที่บ้านเกิดดีกว่า หยางเม่ยก็แบบไม่คาดคิดว่าเจียงถิงจะตัดสินใจแบบนี้ เพราะว่า เขาเนี่ยกลุ่มคนที่แบบต้องการจัดการฆ่าล้างคนพี่เจียงเนี่ยก็คืออยู่ที่นั่นนั่นแหละ ถ้ารู้ว่าพี่เจียงไม่ตายเนี่ยก็เอาไปเป็นว่าเขาจะต้องกลับมาอย่างแน่นอนที่สุดเลย แต่ว่าเจียงถิงก็บอกว่าก็เป็นเพราะว่าเนี่ยคนของเขาถูกระเบิดตายแล้วก็เสียชีวิตไปหลายคน เพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบโดยการที่ไปจัดการกับคดีนั้นนั่นเองค่ะ หยางเม่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ก็เอาเป็นว่าเธอก็พยายามดูแลเจียงถิงอย่างดีค่ะ ร้านคาราโอเกะก็คือเริ่มเปิดให้บริการค่ะ ปรากฏว่ามีลูกค้ามาโวยวายว่าเนี่ยขายอะไรเนี่ย ซึ่งตัวบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่าเนี่ยชาเย็นลองไอแลนด์ไงครับ ซึ่งตัวผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเนี่ย มันเป็นค็อกเทลอันเนี้ยไม่มีแอลกอฮอล์เลยนี่มันโกหกลูกค้าชัดๆ ซึ่งตัวบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่าเอ้ย อันเนี้ยมันไม่ใช่ใส่พวก แอลกอฮอล์นะครับ มันเป็นอีกฝั่งที่ไม่ใส่แอลกอฮอล์นะ ผู้ชายคนนั้นก็ยังคงโวยวายค่ะแบบว่าเนี่ยแบบฉันไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่หยางเม่ยก็เลยเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยให้ว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราชงใหม่ให้ เอาเป็นแบบอันที่มันมีแอลกอฮอล์ตามที่คุณลูกค้าต้องการละกัน คุณลูกค้าก็เลยยอมกลับมาแต่โดยดี แต่ว่ามันก็ยังมีปากคอเถียงกันว่ายังไงเขาก็คิดว่าเนี่ยมาขายไอ้ลองไอแลนด์อะไรอย่างเงี้ยมันผิดนะ มันแบบว่ามันไม่ใช่แบบของที่มันไม่มีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นค่ะ จริงๆคือรองสารวัตรเหยียนเสียนั่นเองค่ะ แล้วก็ดันเกิดคดีขึ้นในร้าน คาเฟ่เนี้ยล่ะค่ะ ก็คือว่าอยู่ๆเนี่ยพอพนักงานเนี่ยจะไปเอาน้ำแข็ง เปิดตู้ไปเจอศพแช่แข็งค่ะ ก็เลยแบบหวีดร้องเข้ามา แล้วทีเนี้ยตัวเหยียนเม่ยเนี่ยก็แบบตกใจมาก ตัวเจียนถิงก็เลยบอกว่าไม่ได้ อย่างนี้ต้องตามตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยมีการโทรแจ้งตามหาตำรวจ ซึ่งตำรวจก็โทรมาหาเหยียนเสียค่ะ เหยียนเสียก็เลยแบบว่าโอเค ทั้งๆที่จริงๆวันนี้เราแบบได้ลาครึ่งวันนะ แต่สุดท้ายต้องไปนั่งจัดการกับเคสละ ตอนนี้รถมันก็ไม่อยู่หรอก แต่ว่าเคสเนี่ยคือแค่เดินไปอีกไม่กี่ก้าวเข้าห้องครัวก็คือเข้าไปดูคดีได้เลย ทุกคนก็เลยสุดท้ายก็คือต้องกลับมานั่งเก็บหลักฐานต่างๆ แล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ คนในร้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากสภาพศพเนี่ยค่ะไม่มีร่องรอยของการถูกทำลาย ไม่มีกลิ่นเหล้าไม่มีบาดแผลภายนอก แม้แต่ตัวหน้าอกอะค่ะก็จะแบบมีการหดตัวมีรอยช้ำสีแดงม่วงชัดเจน ซึ่ง แสดงว่าคนคนนี้ค่ะไม่ได้ถูกตีจนตายแล้วถูกเอามาโยนไว้ แต่ถูกแช่แข็งทั้งเป็นนั่นเองค่ะ แพทย์นิติเวชค่ะ ก็มาอธิบายว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยถอดเสื้อแบบผิดปกตินะ มีรอยจ้ำบนศพสีแดงผิวหนังบางส่วนเนี่ยก็คือส่วนที่เปลือยอะค่ะ ของศพเนี่ยด้านในกางเกงเนี่ยมันมีตุ่มน้ำเล็กๆ ก็เลยวินิจฉัยว่าหนาวตายอย่างเฉียบพลันนั่นเองค่ะ เวลาตายยังไม่ทราบแน่ชัด แล้วก็ยังมีเลือดออกจากทวารบนใบหน้าด้วย ก็เลยต้องมีการชันสูตรเป็นขั้นต่อไปนั่นเอง เหยียนเสียเขาก็สงสัยว่าเนี่ยผู้ตายถอดเสื้อผิดปกติแบบว่าพบส่วนใหญ่ก็จะพบว่าอุณหภูมิร่างกายต่ำแล้วก็สติเลอะเลือน ก็ควรที่จะเสื้อผ้าเนี่ยมันก็ควรที่จะอยู่ในตู้แช่แข็งสิ แต่ว่าอันเนี้ยกลับไม่เจอเสื้อผ้าที่ถอดทิ้งไว้ในตู้แช่แข็งเลย กลายเป็นว่าเอาตัวเองยัดเข้าไปในตู้ มันดูแปลกแบบว่าพิสดารมากๆจริงๆ เขาก็เลยมีการออกคำสั่งค่ะว่าให้ไปสืบสวนซิดูกล้องวงจรปิดต่างๆ ดูพวกกระเป๋ากุญแจมือมือถือที่จะระบุตัวตนของศพนั่นเองค่ะ ตามที่ต่างๆ ก็กระจายกันไปในทีมสืบสวน แล้วทีเนี้ยก็เริ่มมาสืบสวนคนในร้านว่าพวกนายเห็นอะไรหรือเปล่า ซึ่ง พนักงานก็บอกว่าเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นเปิดประตูปุ๊บแล้วก็หวาดหวีดร้องเลยเนี่ยยังแบบฉี่ราดลงมาเลยนะ อันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แล้วเสร็จแล้วเขาถามเรื่องกล้องวงจรปิด ก็ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดของหลังร้านมันดันเสียค่ะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นพวกที่จอดรถที่แบบมีคนมาจอดผิดๆถูกๆนั่นแหละ เขาก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจที่จะดูเรื่องกล้องวงจรปิดเท่าไหร่นะ ก็เลยจำเป็นต้องไปดูกล้องวงจรปิดตรงจุดอื่นๆ อย่างไรก็ดีค่ะ ในตัวศพเนี่ยเนื่องจากมันมีกางเกงอยู่เนี่ยก็เช็คแล้วว่าโอ้โห กางเกงนี้ถือว่าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนม เพราะว่าคนคนนี้ก็เรียกว่ามีฐานะเลยนะ เหยียนเสียเขามองไปเห็นคนที่นั่งรถเข็นค่ะ ก็เลยถามว่านั่นใคร อย่างเมยค่ะ ก็ร้อนใจค่ะ เลยบอกไปว่าเนี่ยคู่หมั้นของฉันเอง คือตอนที่เราอยู่เมืองอื่นด้วยกันก็มั่นกัน แล้วเขาก็มาหาฉันที่เจี้ยนหนิงเนี่ยแหละ แต่ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุ หมดสติไปช่วงขณะหนึ่ง ก็เลยยังเคลื่อนไหวไม่สะดวกนั่นเอง แล้วก็วันนี้เพิ่งจะรับออกมาจากโรงพยาบาลเลย ก็เลยต้องพักอยู่ที่นี่ชั่วคราวนั่นเองค่ะ เหยียนเสียงก็เลยเริ่มสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ เขารู้สึกสะดุดใจกับผู้ชายคนนี้เหลือเกิน เหมือนว่าจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ส่วนเจียนถิงค่ะ เขาก็ตอนที่เขาอะกำลังจะลงจากรถอะตอนที่มาถึงเนี่ยเขาก็เหมือนเห็นไอเด็กผู้ชายคนนี้แหละ ที่แบบใส่ฮู้ดเนี่ยแล้วก็สะพายกระเป๋าสีดำคล้ายๆกับกระเป๋านักเรียนด้วยเห็นจากไกลๆแต่พอเขามองไปแล้วเนี่ยก็เดินหนีออกไปแบบท่าทางระมัดระวังตัวเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการสืบต่อแล้วก็ไปค้นพวกขยะข้างๆตรอกค่ะว่าแบบเจออะไรหรือเปล่าก็ปรากฏว่าเจอเสื้อฮู้ดสีน้ำเงินค่ะแต่ว่าไม่มีกระเป๋าสตางค์มือถือหรือกุญแจเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ทำการเก็บลายนิ้วมือต่างๆไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นตามตู้แช่ตามพวกเสื้อฮู้ดตามแบบว่า โดยรอบของคนตายต่างๆค่ะเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสรุปตายเพราะอะไรกันแน่เป็นเพราะว่าตัวเองฆ่าตัวตายหรือเปล่าหรือว่าถูกฆ่า แล้วจากนั้นเขาก็ถามว่าตัวเจียนถิงอ่ะเอ่อ เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นหรอ ลุกขึ้นได้ไหมเหมือนผมเคยเห็นคุณมาก่อนนะซึ่งตัวเจียนถิงนะคะก็ตอบไปตามปกติว่าชื่อลู่เฉิงเจียง ตำรวจก็ทำการสืบสวนสอบสวนเสร็จทุกคนค่ะแล้วก็สุดท้ายก็อ่ะจากไปค่ะก็คือถือว่ายังปิดไอตัวคาเฟ่ยังไม่ให้เปิดดำเนินการนะนะคะเจียนถิงเขาได้บอกกับหยางเมยค่ะว่าเขาเคยเจอกับเหยียนเสียมาก่อนละ แล้วก็อธิบายค่ะว่าเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยมันมีคดีใหญ่เกิดขึ้นที่เมืองกงโจและเจี้ยนหนิงเนี่ยมีการทำคดีร่วมกันเขาเป็นผู้บังคับบัญชาการ ซึ่งตอนนั้นนะคะตัวเหยียนเสียเนี่ยบุกเข้าไปเผชิญหน้ากับผู้ค้ายาที่มีปืนเพียงลำพังแล้วก็ใช้ก้นขวดเนี่ยจัดการจนตายคาที่เลยในวันที่เลี้ยงฉลองกันเนี่ยเขาก็อยู่บนเวทีส่วนตัว เจี้ยนถิงเนี่ยค่ะเขาก็อยู่ด้านหลังก็เจอหน้ากันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ จากเหตุการณ์นั้นทำให้ เยี่ยนเสียค่ะได้ขึ้นมาเป็นรองสารวัตรนั่นเองค่ะแล้วตัวเจียนถิงเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าคนคนนี้ชอบทำออกนอกกรอบมากๆเลยจริงๆเขาก็ไม่เห็นด้วยเรื่องที่ได้รับเลื่อนขึ้นไปเป็นตำแหน่งรองสารวัตรหรอกแต่ก็ยังรู้สึกชื่นชมกับคนคนนี้นั่นเองค่ะแล้วก็เหมือนมันมีปมอะไรบางอย่างระหว่างสองคนนี้อยู่ซึ่งไม่ได้กล่าวนะตอนนี้ค่ะมันจะค่อยๆเฉลยไปเรื่อยๆนะส่วนเยี่ยนเสียเองค่ะก็จำคุ้นๆคลับคล้ายคลับคาเหมือนเคยเจอที่ไหนแต่เหมือนแบบมันสมองก็แบบยังคิดไม่ออกว่าแบบเขาเป็นใครเขาเป็นใครก็ยังติดอยู่ในหัวเนี่ยแหละค่ะ แผนกนำศพไปชันสูตรค่ะก็ปรากฏว่าเจอของหายากมากๆเลยค่ะมันเป็นสารตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าสโคโปรามีนค่ะหรือว่าสารอังคาลอยด์ที่มีการออกฤทธิ์คล้ายๆเหมือนยาแก้เมาเรือเมารถแต่ว่าปริมาณค่อนข้างเยอะมากๆเลยเป็นแบบหกร้อยเท่าเลยทีเดียวค่ะซึ่งยังผสมกับเมทแอมเฟตามีนอีกที่มีอาการแบบประสาทหลอนหรือว่าเพ้อคลั่งความคิดสับสนมันก็เลยเหมือนจะเป็นเหตุว่าเด็กคนนี้น่าจะเสพยาไอซ์จนตาย ซึ่งตัวหัวหน้าโกเนี่ยที่โทรมาเนี่ยแจ้งก็บอกว่าทั้งใช่และไม่ใช่ พอด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ล่าสุดเนี่ยนะ มันไม่เหมือนส่วนประกอบของยาสารเสพติดอื่นๆที่เคยมีมาเลย มันเหมือนมันเป็นตัวใหม่ที่แบบออกฤทธิ์รุนแรง แล้วก็ทำให้ร่างกายเสียสมดุลมากๆ ถึงขั้นแบบว่าเข้าไปในตู้แช่แข็งแล้วก็ ตายทั้งเป็นเนี่ย และจากในภาพกล้องวงจรปิดที่ตำรวจหามาได้ค่ะ ก็เจอว่ามีเนี่ยผู้ชายคนนี้แหละ คือเดินโซซัดโซเซไปไปมามาแล้วก็เหมือนแบบพูดอะไรพึมพำกับใครสักคนตามลำพังเนี่ย แล้วก็พยายามแบบจิกหัวตัวเองแบบกัดกลุ้มมากๆ สะดุดถังขยะลงไป แล้วหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนไม่ได้เจ็บอะไร ก็กระชากคอเสื้อของตัวเองอะค่ะ ทิ้งเสื้อไว้นั่นเองค่ะ เลือดเนี่ยก็ไหลออกหู จากนั้นค่ะภาพกล้องวงจรปิดก็แสดงให้เห็นว่าประตูห้องครัวเนี่ยมันเปิดเหมือนมีบางอย่างที่มาดึงดูดความสนใจของผู้ตายค่ะ แล้วก็ฝืนลุกขึ้นค่ะเดินโซซัดโซเซเข้าไปในห้อง ครัวนั่นเองค่ะ พวกตำรวจก็ตื่นตระหนกมาก เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันเป็นสารตัวใหม่ที่ไม่เคยมีหรือปรากฏมาก่อนเลยค่ะ ถ้ามันแพร่กระจายขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยสงสัยคือหายนะจะเกิดขึ้นกับ มวลมนุษย์เลยนะคะ จากในภาพจ้องกล้องวงจรปิดเนี่ยเหียนเสียงก็รู้สึกว่าแบบมีบางอย่างไม่ถูกต้อง เพราะว่าจากปากคำให้การของเจียนถิงเนี่ยก็บอกว่าคนคนนี้ถือกระเป๋าสะพายคล้ายกระเป๋านักเรียน แต่ที่ปรากฏตัวเนี่ยกลายเป็นว่ากระเป๋ามันหายไปไหนล่ะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็เลยต้องมีการตามสืบค่ะว่าสรุปกระเป๋าเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ถ้าเจอกระเป๋าก็น่าจะได้เบาะแสเพิ่มนั่นเองค่ะ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ เจียนถิงจะได้เข้ามาร่วมในคดีสืบสวนอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็เพื่อนๆต้องติดตามกันเอาเองนะจ๊ะ ความรู้สึกที่ได้หลังจากที่ได้อ่านเรื่อง อาชญากรรม (รัก) ในม่านเมฆค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกติดตามว่าเหตุคดีฆาตกรรมหรือว่าอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรยังไง แล้วก็จะมีการที่ปมของเราเรื่องมันจะค่อยๆแบบขยายปมไปเรื่อยๆค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าน้อง Sloth Gangster ก็ชวนเพื่อนมาค้างกันอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันยังไม่จบนะคะ เรื่องนี้ก็อ่านกันแล้วก็ค้างกันไปนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกอ่านแล้วติดตามแล้วก็สนุกเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆอ่านเรื่องนี้กันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน รับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆในอนาคต โดเนทให้กับน้องๆตามรายละเอียดใต้คลิปครับ
และเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้อง Sloth Gangster เท่านั้น ที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่น้องสล็อตเตรียมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนให้ใจน้อง และ donate ให้น้อง เพื่อให้พวกเราสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้